คิดว่า 2,400อยู่นี่
หมดแล้วอยู่ในอยู่หันอยู่นี่ละ
2,300คือกันเพิ่นบอก
2,300เดียวกันเท่าแก่คนเดียว
บ่
อยู่หันช้างคือแม่นบ่
เออ
ลาเท่าแก่คนเดียว
เฮ้ยอยู่นอก 3,400ได
อยู่นอกอยู่ใช่
นี่อยู่หั่น
เจ้าใบอยู่หันอยู่หันอยู่ดึกนี่ลงแล้ว
ลงแล้วบ่
โทรหาลงแล้ว
50 ปี
บ่ได้เชียวเอ้ยได้ได้เลยแน่เจอบ่ได้เลย
มันค่อยมันแห้งคักได
เดียวกันเหมิดแน่มันแหงมันแหงเดียวกันเหมิดนี่เขาซื้อได้5,000
เท่าไรค่าเที่ยวให้เท่าไรค่าเที่ยว
เอ้ย
โอ้ย 10,000ค่าเที่ยว
บ่เป็นหยังนะ
งานก็ให้ 30
ได้ 30มันให้
บ่เป็นหยังนะเชียว ดีเมิดแน่ค่อยเฮ็ดเวียกนำโตกายนำโตกายบอกหยังค่อยบอกเลย